เคาะแล้วคนละครึ่งได้เท่าไหร่กันแน่ ผมสรุปมาให้คร่าวๆสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ถือบัตรคนจน รัฐบาลจะเติมเงินในบัตรเพิ่มให้อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จากเดิมนี้จะมีแค่ สามร้อย บาท กลายเป็น สองพัน บาท เติมให้ครั้งเดียวเลย สองพัน กลุ่มนี้ใช้จ่ายได้ตามปกติเลย ไม่มียอดขั้นต่ำต่อวัน ส่วนกลุ่มที่สองและสามคือขายกัน คือคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี รัฐจะให้ สองพัน บาท ส่วนคนที่อยู่ในระบบภาษี รัฐจะให้ สองพันสี่ร้อย บาท สองกลุ่มนี้ รัฐจะจ่ายให้สูงสุดวันละ สองร้อย บาท ในอัตราส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ เวลาเราซื้อของ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รัฐก็จะออกให้ สองร้อย บาท ส่วนตังที่เหลืออีก สองร้อยห้าสิบ เราก็จะต้องออกเอง ซึ่งทุกกลุ่มที่ผมว่ามานี่ จะมีระยะเวลาให้ใช้จ่าย สอง เดือน